สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพาทุกคนมาเที่ยวชมสวนผักไฮโดรจ้ะ อันนี้ปลูกถั่วอยู่ข้าง แต่ว่าปลูกถั่ว อุ้ย ดอกไม้สวยมากเลย งามๆ อันนี้ก็คือเคลนี่จ้ะ ที่สิลงมื้อแลงจ้ะนี่ ล้างกล่องล้างหยังร้อย แล้วก็มื้อแลงก็ลงกล่อง เอาฝามาปิดแล้วก็ลง อันนี้ทำความสะอาดเตรียมไว้จ้ะนี่ เตรียมไว้ถ้าลง ตากแดดดีๆ เชื้อราจั่งจะบ่ลงผักจ้ะ เพราะว่านี่หน้าฝนเนาะ หน้าฝนนี่ เชื้อรานี่ระวังจ้ะ นี่ตากแดดไว้หลายมื้อแล้ว เดี๋ยวจะพามาชมทางนี้ อันนี้ก็คือผักแพวจ้ะ ใส่กล่องแบบนี้ไว้ก็ได้คือกันจ้ะ หรือว่าทุกคนสิก่ออิฐแบบนี้ ก่ออิฐวางผายาง แล้วก็ปลูกสะระแหน่ได้คือกัน อันนี้ก็สิมีหลากหลายอย่างที่เฮาปลูก <coughs> อันนี้คือเบี้ยผักน้อยๆ นี่ นี่ซุมนี่โรยน้ำปุ๋ยไว้แล้ว โรยน้ำปุ๋ยไว้ได้อาทิตย์หนึ่ง ก็สิได้เอาไปลง ก็สิได้มาใส่ถ้วย ลงใส่ถ้วยปลูก อันนี้กรีนโอ๊กเลยจ้ะ โรยแล้ว เอาใส่ถ้วยบ่ทันแล้วนี่ อันนี้อิตาลี นี่ซุมที่เฮาอนุบาลใส่ นี่ในช่อง 32 นี่เขาเรียกอนุบาลจ้ะ ไว้อนุบาล อันนี้ครบ 14 มื้อเฮาเอามาลงถ้วยอนุบาลไว้แบบนี้จ้ะทุกคน นี่ อนุบาลไว้แบบนี้แล้ว อีก 14 มื้อเฮาก็จะไปปลูกจริง ลงช่องหกตา นี่ นี่จ้ะ จะเป็นคือซุมนี่จ้ะ ก็สิปลูกแบบนี้ นี่หกช่อง นี่จ้ะ กรีนโอ๊ก เรดโอ๊ก นี่กำลังงามจ้ะนี่ ซุมนี่วันจันทร์ก็สิได้เก็บแล้ว ปลูกง่ายๆ จ้ะ ผักไฮโดรนี่บ่ได้เห็นยาก เพียงเฮาเข้าใจมัน อันนี้หน้าฝนเนาะจ้ะ ปลูกอยู่พื้นดินมันก็จะปลูกยาก ปลูกยากอีหลี เพราะว่าฝนมันชะ ฝนมันตกแฮง สลัดมันเป็นแนวอ่อน เม็ดของอันฝนมันแฮงจ้ะ มันก็สิกระหน่ำให้ผักเฮาช้ำ นี่ เฮาปลูกไฮโดรดีกว่าจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นอีกรุ่น เฮาเฮ็ดให้มีทุกรุ่นเด้อจ้ะ เฮาสิได้มีผักขายตลอดปีและตลอดไปนี่ นอกจากสลัดแล้วเฮาก็จะมาเบิ่งซุมผักกาดนี่จ้ะ อันนี้ผักกาด กวางตุ้งก็ปลูกได้ สะระแหน่ก็ปลูกได้จ้ะ นี่สะระแหน่ก็งาม สะระแหน่ ผักแพว อันนี้ก็เป็นผักกะแยงจ้ะ นี่สะระแหน่ซุมนี้เติมน้ำปุ๋ยแล้วจ้ะนี่ เติมน้ำปุ๋ยแล้วนี่ กำลังใสปิ้ง ใบเขาใสๆ นี่จ้ะ เขียวใสๆ จ้ะ ปลูกง่ายกับสะระแหน่นี่แหละจ้ะ จับยอดนี่ จับยอดเสียบปลูก ใบใหญ่เลยนี่ เห็นบ่ อันนี้ผักแพว อันนี้ตรงนี้ก็ผักแพวจ้ะ นี่ อันนี้เขาก็จะปลูกผักบุ้งไว้ถ้ากินนำ ถ้าเฮ็ดเย็นตาโฟ เห็นบ่ ทำเย็นโฟอร่อยมาก นี่จ้ะ อันนี้ก็เป็นเพิ่งจะเอาลงเมื่อวานนี่จ้ะนี่ อันนี้เสียบยอดลงเมื่อวาน เอายอดเขาด้วยจ้ะ สะระแหน่บ่ต้องได้เอาอันตรงแก่ๆ เพราะว่ามันจะออกฮากช้า เราต้องเด็ดยอดเขานี่ อีกรุ่นหนึ่ง เราเฮ็ดเป็นรุ่นๆ ไป เราก็จะกางนี่นำ เพราะว่าทั้งแดด ฝนตก ทั้งฝนตกทั้งแดดนี่ กางบ่ทัน เป็นกบน้อยจ้ะ มีกบน้อยนำ กบน้อย มาแต่เอามาเลี้ยงเมื่อวาน เอาโตมาโตละ 2 บาท <laughs> อยู่นี่ นี่จ้ะก็คือสวนผักไฮโดรโปนิก ข้างๆ ก็จะมีสมุนไพรคู่อย่าง อันนี้ก็บ่ทันได้ทำความสะอาดออกอยู่ นี่ ตรงนี้ก็จะปลูกผักบุ้งจ้ะ ผักบุ้งแบบนี้เลย นี่ไว้ถ้ากินนี่ ไว้ถ้าผัด ไว้ถ้าเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวก็ได้ ใส่มาม่า ย่างนี่ผักแพว อันนี้กะหล่ำนี่ ปลูกกล้าไว้แล้ว อยากชมสวนผักมาเด้อจ้า มาหาความรู้ได้เด้อจ้านี่ สวนผักไฮโดร นอกจากไฮโดรแล้วเราก็จะปลูกในกระถางนำจ้ะ ปลูกถั่วในกระถาง มื้อนี้พาชมรอบสวนเลยจ้ะ อันนี้ปลูกถั่วในกระถาง อุ้ย อันนี้นมถืกใบบักถั่วไหม้ สาดนมใส่ ถืกใบบักถั่วกับไหม้คือกันนม สาดใส่แล้วบ่ได้ล้างออก บักถั่วกำลังเป็นหมาก ดากก็เหี่ยว <laughs> ดากก็ลีบแต่ ผักปลอดสารประมาณนี้จ้ะ กำลังเป็นดอกหลาย นี่ มื้อเช้านี่ดอกบาน มื้อเช้านี่ดอกกำลังบานสีม่วงนี่หุบแล้ว ดอกโลนแล้ว อันนี้ก็เฮาก็สิปลูกใส่ในกระถางนี่จ้ะ กระถาง อันนี้ผักอันอิหยังก็หมากแตง หมากแตง นี่จ้ะ ถั่วกำลังเป็นดอก แล้วก็สิมีปลูกไอ้อันหมากม่วง ปลูกบักม่วงไว้นำนี่จ้ะ ม่วง หมากไฟจ้ะ ชมสวนผักจ้ะ มาอัดคลิปแดดบักฮ้อนเลยจ้ะมื้อนี้พุ้น อันนี้อันฤาษีผสม กำลังว่าจะขยายพันธุ์ ฤาษีผสม เป็นไม้ประดับนี่เป็นนาปลูกจ้ะ ปลูกแล้วต้นเขาสวยดีนะ สวยสวยนี่จ้ะ อันนี้คือผักเคล เดี๋ยวมื้อแลงก็จะเฮ็ดอันลงอันผักไฮโดร เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อเด้อจ้ะ นี่กล่องใส่น้ำพักไว้ ใส่น้ำฝนก็ดีเนี่ย เมื่อเช้าหิ้วน้ำฝนใส่ จักว่าจักกระติกอะ 24 กล่อง ใส่ 48 ติ๊ก กระติกดำเฮานะ หิ้ว เสียดายน้ำฝน อยากได้น้ำฝน นี่จ้า มื้อนี้ไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า เดี๋ยวจั่งค่อยมาชมใหม่เนาะจ้ะเนาะ